ด้วยเลยนะมึงอะ
อืม
นี่กายขึ้นมามึงได้
นี่ผลผลทำกี่รอบ ร่องไง
ตอนเยอะปล้างมือ
หืม
ตอนเยอะปล้าง
อืม
บอล กานึงกันได้ไหมกามด กานึงคนเรา
กี่กี่กาได้ ลองไปพอรู้ไหม
อ่า
ร่อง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 เดียว
เจ็ด เจ็ดขา
เจ็ดกา
เป็นหน้าอะไรกัน
อืม
เบรกกันมาเลย เข้าเข้ารถ
ทำร่องรบครับ ประมาณเจ็ดกา ที่ตัดจรวด เจ็ดกานะ จะบาไปเลย อย่างอื่นครับ คันนี้ใกล้ครับราคาเจ็ดสิบห้าต่อรอง เป็นสองร้อยสี่หนังกว่า ช่วงหลังเต็มเปรียบ รถวิ่งฟาร์มครับอยู่บนลานอย่างเดียวอยู่บน คอนกรีตอย่างเดียว ที่กัดที่กันหน้าตำกันนะวะ อะไรกัดที่ เครื่องเองคลิปด้วยกันนี่ ผลข้างบนนี่กันนะเดี๋ยวผลข้างหน้านี่กันนะ นี่เป็นที่เดิมจากโรงงานครับ รถปีรามา รถปีรามา เคยจะตาเครื่องเบิ้ลนั่นแล้ว ควันไม่มีออกเลยครับ ควันไม่ไม่ออก แน่นเปียเลยเครื่องเครื่องเกียร์แน่นเปียเลย ในจงหลังเนบได้ยินไหม ไม่ปานเลยเนบ ปกติปกติรุ่นนี้เนบมันจะปาน ตัดจะลวด ภายใน ภายในแต่เล็กตรงนี้นะครับรูอยู่ ตรงตรงกลาง เปิดได้ไม่ปลื้อ ที่รู้ที่จบมันจบรูตรงนี้ครับบุรกี้ อันนี้ไม่ใช่กี่บาทนี่ ไปทำ ภายในแวววับเลยครับ เตรียมนักกันนี่ ห้าอยากกระเป๋านี่ ที่เดิม ไม่แน่ใจว่าที่เดิมโรงงานที่เดิมโรงงานนะวายนี่ ถ้าใจไม่ผิดนะ ผมว่าหน้าที่เดิมโรงงาน ที่เหล็กหวีตามา ไม่แน่ใจกันกับไอ้พวกอะไรก็อะไรเตะเลยไม่เป็นกันเรา แต่เราว่ามันโบกเหลืองโบกเกียร์โบกควางตายจงหลังได้มันจับอันนี้ แต่ในกล้องภายนอกนี่เดี๋ยวมันเลยไม่ดีอยู่ เป็นบางเรื่องบางอย่าง ราคาก็เจ็ดแสนห้าต่อรองครับเจ็ดแสนห้าต่อต่อรอง เจ็ดแสนห้ายังคุยกันได้เลยนะครับถ้ารุ่นใจกระโตทุนกระตรงก็เรียนร่องอันนึงก็เป็น ไฟแนนซ์ทำไม่ผิดพลาดได้อันอกอกอกคลิปขึ้นครับผมว่านะอกคลิปขึ้นทำไม่ผิดพลาดได้ ว้าย เดี๋ยวป้าไปเลยตานู้นแล้ว ตาวัวไปไม่ได้กันแล้วตานู้ เออว่าไงโชว์รอยรถ <laughs> ตอนนี้ยังก้าวไปไม่ได้ ก็ปวดที่ วันวันมาที่ไม่ใหญ่ยันสมอย่างเดียว <laughs> ยันที่กัน ตัวเทนเนอร์นี่ เดี๋ยวขอให้เดินเล่นตอนปลดได้ดีๆแต่ว่าไอ้ปัดเนี่ยก็ไม่ออกก่อน นี่ก็อยากว่าตัดจรวดบ้านเราก็อยากตัดจรวด ที่อื่นบางที่ก็อยากตัดนิวเคลียร์ได้แบบนั้นเลยตัดกอบตัดนิวเคลียร์ ที่ได้ที่เดิมนี่ก็ที่ได้ที่เดิมไปครับ นี่แต่ได้ก้าววันนี้ ไม่กว่าได้ล่าง เครื่องเองกริบเลยครับ พอเราไปไปวิ่งงานอยู่กัน แนบได้ไม่ปาดเลยไหม ช่วงหลังแน่นเปรียบกันนี่ ห้าอยากรถปนี้ราคามันรุ่งไปตะกี้แต่ก็ห้าอยากกับ นานๆบ๊อบตี้ครับ สำหรับแต่ว่าเรียมจริงๆครับสำหรับผู้ รถ เป็นที่ปีที่ปีปนี้ ตอนนี้ก็ประมาณปีรามารามาก็ประมาณรับที่ปีครับ ประมาณรับที่ปี <coughs> นางกว่าตั้งมันจะอยู่ตากว่านะครับ ยังไล่ไล่เหลืองไล่ราวเลยเร็วเกียบรถทิพโลนะแต่เราไม่รู้แต่ว่า ของตามผู้รุ่นเก่าๆกับเราอย่างเด็กกล้าไม่เม็ด เพราะว่า <laughs> มันหมากใส่เด็กกล้ารถนั้น ซึ่งวันวันผม ไล่เรื่อง ไม่ได้มีเวลาตึกกล้าหมากแต่เด็กวน มันหมากเหลืองไล่เหลืองเราแต่ละวัน นี่กัตตี้ กัตตี้ยำนัก ช่วงล่างมันไม่มันไม่ย่อยนิดเดียวครับ นี่มันบอกมากเต็มเปรียม็ดเลยครับ นี่ที่กัตตี้ทำไม ฮะ ทำที่กัตตี้กันใช่ไหม ผมไม่ต้องใต้หรอกคนนั้น แต่วิดีโอพอซึ่งทำด้วยไหมเดี๋ยว เออผมได้ลงคลิปทีเดียวเลยนะ ต้องเก็บคลิปไว้ก่อนแล้วนะก่อนลงทีเดียวตอนทำที่กัตตี้เด็ด เบิดเลยทั้งนี้นะประมาณคน เดี๋ยวคอยรับมาลีเลยให้เขาทำที่กันที่เสร็จก่อน ไปตุลาก่อน มันใช้ได้เลย
ตำรวจ แล้วมาถูกต้องแล้ว
ไม่ทำที่เลยยังไม่ได้เดี๋ยว บับนะ ให้เมาเลยมาเต้นนะ ให้เมาเต้นเนอร์เลยไหม <laughs>